คลอดลูกชายคนแรก ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงน้ำหวาน KPN หรือน้ำหวานพรพรรณ มนชติน เจ้าของตำแหน่งนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 23 ประจำปี 2556 หรือ KPN Award ได้เผยภาพโมเมนต์ดีๆ ต้อนรับการเป็นคุณแม่ป้ายแดงแบบสดๆ ร้อนๆ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพเบบีตัวน้อยที่เพิ่งคลอดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมาและตั้งชื่อว่า น้องต้าหวัง มีชื่อจริงว่าเด็กชายวิศกรเกิดกล้าลูกชายคนแรกของน้ำหวานกับคุณโจสามีนอกวงการที่คบหากันมามากกว่า 10 ปีน้องต้าหวังสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์สุดๆ ปลอดภัยดีทั้งคุณแม่และลูกชาย พร้อมเขียนแคปชั่นระบุว่า สวัสดีครับผมชื่อน้องต้าหวังลูกพ่อโจกับแม่หวานเกิดวันที่ 20 มิถุนายน 2567 ปีมังกรครับขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่นะครับต้าหวัง วันที่ลูกเกิดมาเป็นวันที่หวานมีความสุขที่สุด เลยค่ะลูกคือสิ่งที่หวานรอคอย มานานวันนี้ลูกคือคนที่มาเติมเต็มครอบครัวที่สมบูรณ์ของเรา เป็นโซ่ทองคล้องใจ ไม่เคยรู้สึกรักแรกพบรักตั้งแต่แรกเห็นแบบนี้กับใคร เลยค่ะลูกคือของขวัญที่ดีที่สุด ในชีวิตแม่นะครับ You have brought so much happiness to our life. We just want you to know that how special you are to us. หลายคนที่ติดตามต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันจำนวนมาก และน้องต้าหวังน่ารักจ้ำม่ำแก้มมาเต็มสุดๆ